สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมจะมาทดสอบเอ่อระบบแล้วก็วัดค่าของแบตเตอรี่ด้วยเครื่องวัดค่าแบตตัวนี้ฮะ รุ่น บี เอ็ม ห้าห้าศูนย์ นะ เดี๋ยวเรามาวัดของทีมงานหกล้อด้วยกันนี่แหละนะตัวนี้เป็นแบตยี่สิบสี่นะ ค่า ซี ซี เอ แต่ละลูกอยู่ประมาณหกร้อยนะอันนี้ก็เป็นแบตเก่าแล้ว เดี๋ยวเรามาทดสอบดูว่าสุขภาพมันจะดีประมาณไหน เครื่องนี้ใช้ง่ายครับ เราจะเดินเช็คทุกคันเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย อย่างแรก อย่าง เออนายไปนู่นก็ได้ อย่างแรกนะเดี๋ยวผมจะวัดขั้วก่อน แดงบวกอันนี้ลบ อันนี้บวกใช่ไหมนะ
เมียน
อันนี้ลบเนาะ
ครับ
อย่างแรกก็คีบเลยคีบมันตรงขั้ว มันจะเป็นสิบสองโวลต์นะท่านผู้ชมอ่ะตัวนี้มันจะขึ้นค่าเลยสิบสองเนาะ เรากดโอเค อ่ะดูใกล้ๆเลยเอาแบบไม่เหลื่อมแสงอ่ะ ชัดไหม
ชัดอยู่
เอาแค่ห้าร้อยพอนะค่า ซี ซี เอ น่าจะขึ้นไม่ถึงหรอก มาดูว่าแบตมันจะดีไม่ดีนะ เนี่ยสามร้อยกว่าถ้าต่ำกว่านี้ก็ควรชาร์จนะฮะ มันจะขึ้นว่าปกตินะ แล้วก็ค่าต่อไปก็คือเราเลื่อนอันนี้เอาเดี๋ยวเราบังแสงนิดนึง เออนี่เห็นอยู่ อ่าอันนี้ก็คือ สุขภาพของแบตนะเฮลเฮลก็คือสุขภาพของแบตเนี่ยแหละ มันสี่สิบสี่อันนี้ควรชาร์จเนาะ แล้วก็อันนี้ก็คือกำลังการชาร์จ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันเฉลี่ยเป็นเปอร์เซ็นต์ถือว่าดีอยู่ เสร็จแล้วก็เป็นค่าความต้านทานนะ ค่าความต้านทานสูง แบตเราเริ่มเสื่อม ค่าความต้านทานยิ่งน้อยแบตยิ่งดีนะฮะมันจะไหลลื่นปื๊ดๆเลยอันนี้ประมาณเจ็ด สิบสองจุดเจ็ดพี่น้องนะ อ่ะลูกต่อไป ใช้งานง่ายพี่น้องตัวนี้ แล้วก็คีบแค่ อันนี้อันนี้บวกนะ
อันนี้ลบ
นี่ลบบ่
ครับ
ลบก็คือลบนะบวกคือบวก ติดไว้เราจะได้รู้ว่าลูกไหนที่มันเสื่อมลูกไหนที่มันไม่ดี เราจะได้เปลี่ยนถูกลูกนะ มันก็เวลาเราคีบสิบสองปั๊บมันก็จะพริบ ถ้าเราอยากได้ยี่สิบสี่เราก็เลื่อนเอาแต่ตอนนี้เราก็ยืนยันเลยโอเค อ่าค่า ซี ซี เอ กำลังสตาร์ทของเครื่องยนต์ก็ เรากด enter เลยนะห้าร้อยพอ มองเห็นไหมมันเหลื่อมแสงไหมนะ สามร้อยแปดสิบห้ากลางๆนะ มาดูสุขภาพแบตอันนี้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะเฉลี่ยเป็นเปอร์เซ็นต์นะ ถือว่าปกตินะครับมันจะขึ้นว่า normal นี่ ไอ้กำลังการชาร์จเนี่ยก็ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ปกติ ค่าความต้านทาน หกเจ็ด อยู่ใน rate พอดีพอใช้นะ แบตเต็มเลยสิบสามตัวนี้นะ แต่ลูกนี้เราต้องต้องชาร์จนะเพราะไม่งั้นมันจะดึงกันเนี่ย โอเคใช้ง่ายใช้ง่าย
เพิ่งจะได้วิ่งงานเอง
อันนี้ขนาดเราวิ่งตั้งแต่เช้าจน บ่ายนะ อันนี้วัดได้ทั้งหกโวลต์ สิบสองแล้วก็ยี่สิบสี่ เนี่ยถ้าเรา ถ้าเรารู้อันนี้ปั๊บ ติดติดตัวไว้เนี่ยมันดีนะเพราะว่าหนึ่งเรา เช็คแบตได้ว่าแบตเราดีไม่ดีเนี่ย แล้วถ้ามีโอกาส ไปซื้อแบตใหม่แล้วมือสองเนี่ย ขันแน่นไหมนะ
พอดีพอดี
ดีนะ
ครับ
แน่นมือหนึ่งและมือสองเนี่ยเราก็เอาเครื่องนี้ไปด้วย โอเคอยู่กลางๆห้าสิบห้าสิบ เราก็ไปวัดได้เลยว่าลูกไหนมัน เสื่อมลูกไหนมันดีนะ ไปมือสองเราเอานี่เลยนี่ เอาไปคีบคีบดูเลยนี่เราจะได้รู้ว่าลูกไหนดีที่สุดแล้วก็เอาลูกนู้นนะเนาะ คลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์นะพี่น้องนะ สนใจก็น่าจะเป็นแอปสีชมพูอ่ะนะ ไม่กี่ร้อยหรอกสามสี่ร้อย ดีกว่าไปงมหาว่าแบตดีไม่ดีนะครับ พกไว้มีประโยชน์แน่นอนเลยนะคลิปนี้ ผมและทีมงานลาไปก่อนนะฮะเจอกันคลิปหน้านะครับพี่น้องครับสวัสดีครับ